สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่า สวสมชายไล่บี้สอบจริยธรรมสสก้าวไกลร่วมวงกระทืบคู่กรณีในร้านอาหาร เนื้อหาใจความนะครับนายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก กรณีของนายจรยุทธ์จตุพรประสิทธิ์สสกทมพรรคก้าวไกล มีส่วนร่วมกับเหตุทะเลาะวิวาทที่ร้านอาหารย่านเอกมัย สมชายบอกว่าอย่างนี้ครับ สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ ร่วมทะเลาะวิวาทต้องสอบจริยธรรม ตอนนี้ ไอ โอ ของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ต้องมาแก้ตัวแทนหรอกครับ เพราะว่าได้ตรวจดูคลิปทั้งหมดแล้วนะครับก่อนเกิดเหตุแล้วก็ที่มีการตัดต่อกันทราบดีว่าเหตุเกิดจากคนเมาเนี่ยเริ่มต้นก่อน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเมาหรือไม่เมาไม่รู้หรอกครับถ้าเกิดนั่งดื่มน้ำเปล่าจนถึงตีสองครึ่งเนี่ยก็คงจะไม่เมาแล้วมั้งครับ สิ่งที่ผมติติงเนี่ยคือสสผิดกฎหมายหรือต้องตรวจสอบจริยธรรมหรือไม่ ที่ไปร่วมชุลมุนทะเลาะวิวาทด้วยเพราะความเห็นน่าจะสรุปได้ว่าผิดทั้งคู่นั่นแหละครับ แต่ว่าสสเนี่ยอาจจะผิดมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะมีประมวลจริยธรรมกำกับตรวจสอบอยู่ย่อมไม่ใช่บุคคลที่จะดำรงตนเข้าไปทะเลาะวิวาทเสียเองจึงควรผิดมากกว่านะครับ แต่สสมิอาจอ้างว่าเป็นเหตุป้องกันตัวได้เพราะว่ามีเหตุวิวาทชกต่อยจากเพื่อนสสในการชกต่อยชายชุดดำแล้วสสยังได้เข้าร่วมวิวาทด้วยการไปกระทืบซ้ำซึ่งเป็นการสมัครใจเข้าร่วมทะเลาะวิวาทนะครับจะถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเก้า ในการร่วมชุลมุนต่อสู้ ข้อมูลที่จะต้องพิจารณาและตรวจสอบเนี่ยประการที่หนึ่ง เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นจริงในร้านอาหารย่านเอกมัยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบและก็ลงบันทึกประจำวันในคดีนี้อย่างไรเพราะว่าจากภาพวิดีโอเนี่ยพบว่าเหตุการณ์หลังจากเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีไปแล้วนะครับ ชายชุดดำเนี่ยเมาแล้วก็ไปกระแทกโต๊ะที่สสและหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ เสร็จแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับต้นคอหญิงสาวคนนั้นสสก็ต่อว่าไป ก็เลยถูกคนเมาเนี่ยตบหน้าเพื่อนสสหลายคนเลยเข้าไปชกต่อยชายชุดดำจนล้มลงไปสส ร่วมวงทะเลาะวิวาทด้วยและตามไปกระทืบชายชุดดำที่ล้มลงตามคลิปและตามภาพที่เห็นในสื่อนั่นแหละครับนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยนะครับ เหตุดังกล่าวเจ้าพนักงานตำรวจสน.คลองตันต้องติดตามดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาโดยจะอ้างว่าเป็นเหตุเลิกแล้วต่อกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามาตรา สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยผู้ใดเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้ระหว่างบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไป และบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมในการนั้นหรือไม่รับอันตรายสาหัสโดยการกระทำในการชุลมุนต่อสู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ถ้าผู้ที่เข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้นั้นแสดงได้ว่าได้กระทำไปเพื่อห้ามการชุลมุนต่อสู้นั้น หรือเพื่อป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ นี่คือประการที่สอง ประการที่สามเนี่ยนะครับเรื่องนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะต้องดำเนินการตรวจสอบตามประมวลจริยธรรมของสสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อที่ สิบสาม สมาชิกต้องไม่ใช้กำลังประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นในที่ประชุมบริเวณสภาหรือที่อื่นใดว่าผิดจริยธรรมหรือไม่ มีการอ้างอิงข่าวจากสื่อมวลชนนะครับ สื่อมวลชนเนี่ยเขาพาดหัวข่าวบอกว่างามหน้าคนรุ่นใหม่สสกทมก้าวไกลโชว์กลางกระทืบชายวัยกลางคนเละหลังหมั่นไส้เล็งหญิงคนเดียวกัน ข่าวที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ